โอ้ my god มันขึ้นจมูก สวยปะวะ แก๊สหมดวะ โคตรดี สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคน วันนี้นะคะในที่สุดเราก็จะมาทำอาหารที่เป็นอาหารคาวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่เป็นอาหารเกาหลีนะคะ ก็คือเมนูจุกุมินะคะ ก็เป็นปลาหมึกผัดเผ็ดที่เกาหลีนั่นเองนะคะ ที่แบบว่าเบลก็ชอบกินมากเวลาที่ไปเกาหลีก็คือต้องไปกินทุกครั้งนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราคิดถึงเกาหลีมากไม่ได้ไปมา2 ปีแล้วค่ะ เราก็เลยจะมาลองทำเมนูนั้นด้วยตัวเองนะคะ ถามว่ารอดไหมอันนี้ไม่รู้นะคะ ทุกคนไม่รู้จริงๆ เราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่อยากจะพูดว่าง่ายแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> ไอ้คำว่าง่ายไม่เคยง่าย เอาเป็นว่าเรามาลองทำดีกว่านะถ้าทำเสร็จจะบอกว่ามันง่ายหรือไม่ง่ายอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเรามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ ค่ะทุกคนเราก็จะมาหั่นของที่เราจะใช้ก่อนนะคะ เราจะต้องสับกระเทียมนะคะ เพื่อทำตัวซอส แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็ ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าสีเขียวนะคะ เป็นพริกใหญ่ๆ feel แบบเกาหลีอะแต่เวลไม่รู้ว่าของไทยมันจะเผ็ดหรือเปล่า แต่ว่าพริกที่เกาหลีไม่เผ็ด แต่ว่ามันใหญ่เหมือนของเกาหลีก็เลยเอามานะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะหั่นต้นหอมก่อน คือเบลไม่รู้ว่าหั่นถูกไหมอะแต่เบลเอาปลายออกอะ จริงๆต้นหอมเราใช้ไม่เยอะนะทุกคน ว่าจะใช้แค่ ช่วงที่มันเป็นสีเขียว อยากทำให้มันเหมือนดูชำนาญนะแบบฉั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 บอะแต่ว่าความสามารถไม่มีนะคะทุกคน จริงๆพริกก็ว่าจะใช้แค่อันเดียว ถ้าไม่พอก็2อัน เตรียมเผื่อไว้ พริกเพียงเท่านี้ใช้แค่ก้านเดียวนะคะทุกคน ต่อมาหั่นหัวหอมค่ะ ร้องไห้แน่เลยอะ ทุกคนคือเราใส่คอนแทคไง เราไม่รู้ว่ามันเข้าตาแล้วมันจะมีปฏิกิริยาอย่างไร แล้วก็ป้องกันไว้ก่อน โอ้ my god มันขึ้นจมูก จริงๆเราใช้แค่ครึ่งหัวก็พอแล้วนะคะทุกคน ฉุนแท้ โอเค เรียบร้อย เราหั่นหัวหอมใหญ่แล้วนะคะ ต่อมาเราสับกระเทียมค่ะ สับกระเทียมนะคะทุกคน
มันสองช้อนพูน
รอดปะวะ คือจริงๆมันต้องใช้อีโต้เว้ยทุกคน จริงๆใครมีที่ปั่นก็ที่ปั่นนะคะทุกคน
บอสเอ้ย กระเทียมเต็มพื้นเลย
ค่ะเราก็จะมาทำตัวซอสที่เอาไปผัดกับปลาหมึกนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นพริกป่นเกาหลีนะคะ2ช้อน ใครเผ็ดก็พูนๆหน่อยละกันเราอยากแซ่บเพื่อความคิดถึงประเทศเกาหลีนะคะ2ช้อนพูนๆค่ะ สรุปเผ็ดน้ำตาไหลกินไม่ได้ ต่อมานะคะ น้ำตาล1ช้อนนะคะ ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป ทุกคนต่อมาเราจะใช้เป็นน้ำเชื่อมของเกาหลีนะคะ โอริโกดังนะคะ นี่ค่ะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ลองไปหาซื้อดูได้นะคะทุกคน อันนี้ก็1ช้อน <laughs> มือสั่นอะไรขนาดนั้นนะลูก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นไวน์นะคะ เป็นไวน์สำหรับทำอาหารนะคะ1ช้อน อุ้ยจะกลิ่นเมามากเลยอะจริงๆ ใส่นิดนึงพอนะ เดี๋ยวเมา <laughs> เดี๋ยวเมา กินจุกุมิแล้วก็เมานะคะ ต่อมาเราจะใส่ตัวนี้นะคะ เรียกว่าชินกันซังนะคะ เป็นซอยซอสของยี่ห้อเกาหลีนะคะทุกคน อันนี้เราจะใส่2ช้อนนะคะ ค่อยๆเทนะคะทุกคน บอกตัวเองหน่อย ค่อยๆเท 1 2 โอเค ต่อมานะคะ เราก็ ตัวเอกที่ทุกเมนูเกาหลีจะต้องมีก็คือโคชูจังนะคะ ใส่กับอะไรก็อร่อยค่ะ เราจะใส่โคชูจัง3ช้อนนะคะ แล้วก็เราก็จะ
ผักเด้อกระเทียม
ใช้กระเทียมนะคะ จริงๆใช้กระเทียม2ช้อนแต่เบลใส่หมดเลยไม่รู้กี่ช้อนอะ เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากัน จริงๆเราลองชิมได้นะ ว่าแบบอร่อยยังเราจะได้เติม
ชิมดิเผื่อเติม
น้ำตาล อันนี้จริงๆก็อัตราส่วนไม่ได้ตามเขาเป๊ะๆอ่ะ เพราะว่าเติมที่อยากเติม
แล้วก็ปรับสูตรตามที่แบบรสเรา
ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำตัวจุกุมิกันแล้ว ก็คือเดี๋ยวเราจะใส่หอมใหญ่แล้วก็ตามด้วยต้นหอมแล้วก็ใส่ซอสนะคะ แล้วค่อยลงปลาหมึกมาเริ่มตื่นเต้นน่ะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันเล็กน้อยเพื่อความหอม นี่เล็กน้อยเปล่าวะ คือถ้าเป็นไปรายการมาสเตอร์เชฟก็คือไม่รอดนะคะ
คนต่อไปนะคะ เบลค่ะ
ใส่เลยละกัน ร้อนไม่ร้อนไม่รู้ ใส่ก่อน ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์ก็อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ค่ะ ใส่หอมค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่น ทุกคนเราจะนอกกรอบนะคะ เราจะใส่น้ำมันงาเพื่อเพิ่มความหอม
อ๋อเคยเห็นอันนี้ในนี่ในโพสต์เฟซบุ๊กที่เขาบอกว่าแบบ
ใช่ มันจะทำให้อาหารเกาหลีมีความเกาหลีขึ้นนิดนึงนะคะ ใส่เข้าไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอม เห็นปะหอมปะ ใส่ปุ๊บหอมเลย เดี๋ยวเราจะใส่ซอสนะคะ ใส่แบบไปนิดนึงก่อนอะถ้าไม่โอเคค่อยใส่เพิ่ม เราจะผัดให้เข้ากับตัวผักนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เราคิดว่าเราจะใส่น้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าคนในชามซอสไหม มันจะได้แบบ
ไม่เป็นไร
ใส่ไหม
อ้าว
หมดแล้วเหรอ
ฮะ หมดแล้วเหรอ แก๊สหมดว่ะ ทุกคน แก๊สหมด ค่ะทุกคน เราเปลี่ยนกระทะแล้ว เอ้ย เราเปลี่ยนเตาแล้วนะ เมื่อกี้แก๊สหมด ใส่หมึกเลยค่ะ รีบค่ะ ใส่หมึกเลย เราใช้เป็นหมึกสายนะคะทุกคน ผัดปลาหมึกให้เข้ากับซอสของเรานะคะ หน้าตาก็ดู เริ่มน่ากินขึ้นปะ อุ๊ย ปลาหมึกมันเริ่มงอแล้วอะ
อุ้ย หอมอยู่นะเนี่ย
เสร็จแล้วเราก็ โรยพริกของเรานะคะลงไป
อืม
เสร็จ สวยปะวะ
เฮ้ยเอาเรื่อง
ตอนนี้เราได้จุกุมิของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดโต๊ะเตรียมกินกันค่ะ ไป ตรงนี้มันร้อนมากเลยทุกคน คือแบบตอนนี้เหงื่อตอกเลยเหงื่อตอกเลย เหงื่อแตก
คนดูชอบบอกพี่เบลพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
พูดไม่รู้เรื่องชีวิตจริงก็พูดไม่รู้เรื่องค่ะทุกคน ค่ะทุกคนเราจะมาลองชิมกันนะคะ เอาน้องตัวเล็กๆแล้วกัน
อืม
อร่อยอยู่นะ แต่มันไม่ค่อยร้อน อยากได้เตา เอาเตามาดีป่ะ
ทำให้มันร้อนอะเหรอ ได้นะเอาไหมเตาไฟฟ้า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเตามาอุ่น เพราะว่าตอนนี้มันแบบเย็นอะ ทุกคนเราจะใส่ข้าวลงไปด้วยนะ เพราะว่าเห็นเขาทำกันอะน่าจะอร่อย ลงไปผัดหนึ่งตลบ คนเกาหลีเขาจะชอบเอาข้าวลงไปผัดนะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ ชิมว่ารสชาติเป็นยังไง ร้อน
ร้อน
โอ้ เดี๋ยวเตาออก โคตรอร่อย โหทุกคนโคตรอร่อยอ่ะอันนี้บอกเลย กินกับผักด้วยนะคะอันนี้เราก็เตรียมผักใช่ว่าไปก็เผ็ดนะแต่ว่าไม่ได้เผ็ดเท่าเกาหลีอ่ะ โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะจริงๆร้อนทะลุผัก โคตรดีบอกเลย เหมือนเกาหลี
I'm always by your side.
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเบลขอไปกินพวกนี้ต่อก่อนนะคะก็ไปลองทำตามกันได้นะคะเมนูนี้ทำได้ไม่ยากนะคะแล้วก็เบลทำได้ค่ะทุกคน ตบมือ โอเคเอาเป็นว่าเมนูนี้สำเร็จนะคะก็ไปลองทำกันได้นะคะใครที่คิดถึงเกาหลีนะคะก็ไม่ยากทำได้ง่ายๆหรือเปล่า เอาเป็นว่าไม่ยากแล้วกันนะคะทุกคนก็ลองทำกันดูนะคะเป็นยังไงก็มาบอกด้วยนะคะก็อันนี้เบลก็ปรุงตามแบบรสของเบลนะเบลคนชอบกินหวานนิดนึงตอนที่ทำซอสก็อาจจะแบบชิมดูนะคะจะได้รู้ว่าแบบโอเคหรือยังตอนนี้คือแบบโอเคอร่อยมากชอบก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยปิดไม่ถึงอะ <laughs>